สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Agri-Futures-Insight นะครับรายการที่จะทำให้ทุกท่านมีความรู้พื้นฐานในการเข้ามามีส่วนร่วมในตลาด AFET ครับจัดทำโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าหรือว่าสำนักงานกสลครับ วันนี้นะครับ 18 มีนาคม 2557 มีอะไรน่าสนใจบ้างติดตามชมได้เลยครับ
เขาจะต้องมีการเอาเงินจากลูกค้าเนี่ยไป
ครับ
วางไว้กับตลาดอีกชั้นหนึ่ง
กลยุทธ์วันนี้เนี่ยผมที่จะนำมาฝากนี่ครับก็จะแบ่งเป็น 3 กลยุทธ์หลักๆนะครับ
ครับผม
ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือ AFET ช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาสินค้าเกษตร อาทิ ข้าวยางพารา มันสำปะหลัง ลงทุนสะดวก เพียงวางเงินประกันบางส่วน 5-10% ของมูลค่าสัญญา ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.afed.or.th โทร 02-263-9888 AFET คล่องตัวโปร่งใส เป็นธรรม
ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้ายากลำบากมากไหมครับกว่าจะจัดตั้งตลาดขึ้นมาได้ครับ
สมัยนั้น เราไม่มีเงินหรอกไปแทรกแซงไม่ว่าชดเชยรายได้หรือจำนำ
ทุกข้อสงสัยในตลาด AFET มีประโยชน์อะไรที่เขาจะเข้ามาใน AFET นะครับ
บางทีหุ้นขึ้นนะครับยางอาจจะลง
จะถูกไขข้อข้องใจแล้วการส่งมอบเนี่ยทุกคนต้องส่งมอบเลยไหมครับ
คนที่ไม่ต้องการรับมอบส่งมอบเนี่ย
ครับ
ก็จะออกจากตลาดเนี่ยในเดือนสุดท้าย
รัฐจะต้องเข้ามาใช้เพื่อสร้างเสถียรภาพราคา
ในรายการ Agri-Futures-Insight โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าทุกวันอังคารเวลา บ่ายโมงครึ่ง เป็นต้นไปทาง Money Channel แล้วพบกันครับ ท่านผู้ชมครับช่วง Agri Future สัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของบทบาทและภารกิจของสำนักงานกสลกันบ้างนะครับโดยได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการสำนักงานกสลนะครับท่านประยุทธ์สิริสวัสดิ์พิพัฒน์นะครับซึ่งท่านอยู่กับผมตอนนี้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านประยุทธ์ครับในการที่พูดถึงบทบาทและภารกิจของสำนักงานกสลเนี่ยครับผมมันมีบทบาทและภารกิจยังไงบ้างครับ
กสล มีหน้าที่ในการกำกับดูแล การซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้า
ครับ
ให้เกิดความโปร่งใสและเป็นธรรม
ครับ
นะฮะให้ทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็น ขั้นตอนตั้งแต่ผู้เข้ามาซื้อขาย จนถึง ตัวโบรกเกอร์เองนะครับแล้วก็ตัวตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย
ครับ
นะ เราต้องการคือ เราต้องกำกับดูแลให้ทุกฝ่ายเกิดความเชื่อมั่น
ฮะ
นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดความเชื่อมั่นแล้วเราเชื่อว่าคนที่เห็นประโยชน์แล้วก็เข้ามาซื้อขายเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วสิ่งที่ มีการซื้อขายมากขึ้นแล้วเนี่ย ราคาที่มันเกิดขึ้นมันก็จะสะท้อนออกไปด้วยความ เป็นธรรม
ครับ
นะฮะทุกคนก็จะได้รับประโยชน์
ครับแล้วทำไมเราถึงต้องมีการกำกับมั่งครับ
คือตลาด AFET เนี่ยเป็น ศูนย์กลางการซื้อขาย
ครับ
สินค้าเกษตรล่วงหน้าซึ่งถึงผมบอกกราบเรียนไปแล้วว่ามันมีผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายนะครับไม่ว่าทั้งทางตรงและทางอ้อม
ครับ
เนี่ยทุกฝ่ายที่เข้ามาก็หวังว่า เข้ามาซื้อขายแล้วเนี่ย ตัวเองก็จะไม่ถูก เอารัดเอาเปรียบ นะฮะไม่ถูกการเบียดบิดพลิ้วสัญญา
ครับ
นะฮะเพราะว่าทุกฝ่ายที่เข้ามาก็คือถ้าเป็นนักเก็งกำไรหรือผู้ลงทุนก็หวังว่าตัวเองเมื่อเข้ามาซื้อขายแล้ว เมื่อมีกำไรก็จะได้รับ เงินนั้นกลับไป
ครับ
โดยไม่ได้มีการใครมาโกงตัวเองได้
ครับ
นะครับส่วน ผู้ประกันความเสี่ยงหรือพวกภาคการเกษตร
ครับ
ที่เข้ามาประกันความเสี่ยงแล้วบางครั้งอยากจะได้ของหรือรับของ ก็ได้ของหรือรับของไปตามที่ตัวเองต้องการ นะครับโดยไม่มีการผิดนัดผิดเวลา
ครับ
นะฮะซึ่งระบบอย่างเงี้ยมันจะแตกต่างไปกับต่างกับระบบตลาดจริง
ครับ
นะครับที่มีการซื้อขายกันแล้วระหว่างคนสองฝ่าย เมื่อซื้อขายกันแล้วปรากฏว่าตัวราคามันเปลี่ยนแปลง
ครับ
ตกลงราคากันในราคาหนึ่ง แล้วต่อมาราคามันเปลี่ยนแปลงก็
ครับ
คนที่เสียประโยชน์ก็คือเบี้ยวอะนะไม่รับของหรือไม่ส่งของตามสัญญา
ครับ ครับ
ระบบตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าก็คือการพัฒนารูปแบบให้มีการป้องกันการบิดพลิ้วของสัญญา
ครับ
นะครับคืออย่างง่ายๆก็คือใครก็ตามที่เป็นผู้ซื้อผู้ขายเนี่ย คุณต้องเอาเงินมาวางประกันไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายคือประกันเงินประกันนี่ก็คือเงินประมาณสัก 5% นะประมาณสัก
ครับ
5% ของมูลค่าสินค้าถ้าเกิดมีการเบี้ยวกันไอ้ตัวนี้มันจะชดเชยอย่างเพียงพอจากความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
ครับผม
นะครับเขาก็เลยดีไซน์ว่าไม่ว่าผู้ซื้อหรือผู้ขายคุณจะต้องวางเงินประกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
แค่นั้นไม่พอก็มีการออกแบบอีกว่าเมื่อซื้อขายเขาไม่สามารถส่งคำสั่งเข้าไปใน AFET ได้โดยตรง หรือตลาดสินค้าเกษตรได้ล่วงหน้าได้โดยตรง
ครับ
มันต้องมี การซื้อขายผ่านโบรกเกอร์หรือนายหน้าของเรา
ครับผม
นะครับ การผ่านโบรกเกอร์คือโบรกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นตัว คนที่มารองรับระบบอีกชั้นหนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมีการ
ครับ
ในชั้นต้นเนี่ยมีการเบี้ยวกัน ก็จะมีโบรกเกอร์เนี่ยเข้ามารับความเสี่ยง เพราะตัวตลาดเองเนี่ย
อืม
เขาไม่รู้หรอกว่า ลูกค้าเป็นใคร
ครับ
เขาจะรู้จักแต่โบรกเกอร์ นะครับ โบรกเกอร์ก็คือคนที่ต้องรู้จักกับลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีลูกค้าเบี้ยวโบรกเกอร์จะรับ เพราะงั้นมันจะไม่ถึงตลาด นี่คือชั้นแรก
อืมครับ
นะครับคือมันไม่ถึงตลาดเพราะว่าโบรกเกอร์จะต้องรับไป ในส่วนของโบรกเกอร์เองก็มีหน้าที่ที่จะต้องเอาเงินจากลูกค้าเนี่ยไป
ครับ
วางไว้กับตลาดอีกชั้นหนึ่ง เหมือนกับเป็นทอดๆตัวตลาดเองก็จะเมื่อเกิดอะไรตัวตลาดจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนี่คือการสิ่งที่การออกแบบเกิดขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ เมื่อมีตลาด AFET หรือเมื่อมีการซื้อขายผ่าน AFET เนี่ยครับผมที่ทั้งผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยผ่านโบรกเกอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็จากโบรกเกอร์เนี่ยมาสู่ตลาดเนี่ยแสดงว่าโอกาสในการบิดพลิ้วสัญญาเนี่ยแทบไม่มีเลยใช่ไหมครับ
คือจะถึงขั้นนั้นก็คงไม่ชัดทีเดียวนะแต่จริงๆแล้ว
ครับ
การออกแบบเนี่ยก็คือมันมีทั้งเงินประกัน
ครับ
นะมีเงินของโบรกเกอร์เองที่เวลาคุณเข้ามาเป็นโบรกเกอร์แล้วเข้าซื้อขาย
ครับ
ในตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องมี clearing fund เขาเรียก clearing fund ก็คือเงินกองทุนที่เกี่ยวกับการหักบัญชี
ครับ ครับ
นะครับที่อีกตัวหนึ่งหมายความว่าถ้าเงินประกันไม่พอ
ครับ
ก็จะมีเงินกองทุนเพื่อการหักบัญชีเข้ามาจ่าย
อืมครับ
เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ครับผม
นะครับนอกจากนี้มัน ยังมีกองทุนพัฒนาตลาดเป็นด่านอีกด่านหนึ่งซึ่งก็จะเป็น
ครับ
เงินที่ ตัวตลาด AFET เองมีกองทุนตั้งเอาไว้อาจจะมีเก็บจากโบรกเกอร์บางส่วนเข้ามาตัวนี้ด้วยครับ
ครับ ครับ แล้วในส่วนของตลาดอะครับผมก.สล.มีการดูแลตลาดยังไงบ้างไหมครับ
ก.สล.เองเนี่ยจะต้องเข้าไปดูแลตั้งแต่เรื่องของ ว่าตลาดเนี่ยมีการติดตามพฤติกรรมการซื้อขายมีขบวนการมีระบบ การติดตามพฤติกรรมการซื้อขายไอ้ที่เหมาะสมหรือไม่
ครับ ครับ
นะครับว่ามีการส่งคำสั่งที่เอาเปรียบไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ตลาดจะต้องทำเสร็จแล้วก็ต้องรายงานทุกวัน
ครับ ครับ
ทุกสิ้นวันเนี่ยตัวตลาดเองจะต้องเอารายงานการซื้อขายทั้งหมด
ครับ
ส่งให้ก.สล.นะครับนี่คือชั้นต้นที่เราดูอยู่
อืม ครับ
ส่วนตัวตลาดเองเนี่ยนอกจากนี้เราก็ต้องดูว่าเมื่อเขามีกฎกติกาออกมากฎกติกาบางอย่างเกี่ยวเรื่องการดูแลสมาชิกการสั่งให้ทำให้สมาชิกดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ต้องให้ก.สล.เห็นชอบแล้วก็ดูว่าเขาปฏิบัติตามกฎ ระเบียบที่ออกมาหรือไม่
ครับ
แล้วมีกระบวนการลงโทษที่เหมาะสมหรือไม่ นะครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ก.สล.จะต้องเข้าไปดูแลตลาดและที่สำคัญคือเนื่องจากว่า
ครับ
สำนักหักบัญชีซึ่งเป็นหัวใจ
ครับ
เรื่องของการเงินสำนักหักบัญชีเนี่ยอยู่ที่ AFET
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย AFET ก็ต้องมีกระบวนการเรื่องการบริหารความเสี่ยง ด้านความมั่นคงทางการเงินว่าเงินในระบบมีเพียงพอไหมการเรียกเงินประกันเพียงพอที่จะคุ้มครองความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นถ้าเกิดมีการบิดพลิ้วของสัญญาหรือไม่
ครับ
ในสิ่งต่างๆเหล่านี้เราคือตัวก.ส.ล.เองก็ต้องเข้าไปดู นะครับ
ครับคราวนี้เนี่ยก็คือพูดถึงในเรื่องของตลาดกันไปแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าครับผมเราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัวกลางแล้วก็คือโบรกเกอร์ที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้ซื้อผู้ขายแล้วก็ตลาดแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านประยุทธ์มากครับผมขอบคุณมากครับ ช่วงต่อไปพบกับ Weekly Update ครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือ Weekly Update กับดิฉันสวรินทร์ เจือศรีกุลค่ะ สรุปภาวะการซื้อขายล่วงหน้าสินค้าเกษตรใน AFET ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ 10-14 มีนาคม 2557 มีการซื้อขายยางแผ่นรมควันชั้น 3 จำนวน 1,310 ข้อตกลง หรือคิดเป็นปริมาณยาง 6,550 ตัน เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้า 74.67% ส่วนการซื้อขายข้าวขาว 5% แบบ Vote Option มีปริมาณ 52 ข้อตกลง หรือคิดเป็นปริมาณข้าวขาว 780 ตัน ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เป็นวันซื้อขายสุดท้ายของสัญญา BWR5 เดือนส่งมอบมีนาคม 2014 ค่ะ ราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ล่วงหน้าเดือนไกลใน AFET สัปดาห์นี้ ราคาปรับตัวสูงขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ เฉลี่ยทั้งสัปดาห์อยู่ที่ 74.21 บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้ว 1.23 บาทค่ะ ส่วนราคา RSS 3 เดือนไกลในโตคอมก็เช่นเดียวกัน เฉลี่ยอยู่ที่ 74.50 บาท เพิ่มขึ้น 2.01 บาทจากสัปดาห์ก่อนหน้า เนื่องจากเงินเยนแข็งค่ามากกว่าเมื่อเทียบกับเงินบาท ส่วนราคายางในตลาดจริง ราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 FOB กรุงเทพ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 73.10 บาทต่อกิโลกรัม และราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ตลาดประมูลสงขลา ข้อมูลจากสถาบันวิจัยยางราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 69.01 บาท ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงปิดกรีดอยู่นะคะ ผลผลิตยางทางภาคใต้จะลดลงตลอดเดือนนี้ค่ะ มาดูข่าวนะคะ สภาวะยางตลาดเซี่ยงไฮ้ สัญญายางที่ตลาดล่วงหน้าเซี่ยงไฮ้หรือ SHFE พุ่งขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยนักวิเคราะห์กล่าวว่า ภาวะการขาดแคลนยางในอินเดียได้ช่วยชดเชยภาวะอุปทานยางล้นตลาด ในตลาดยางทั่วโลก โดยผลผลิตยางธรรมชาติของอินเดียลดลงอย่างหนักเนื่องจากเกิดพายุฝนที่เกิดขึ้นติดต่อกันภายในประเทศ ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายนในปีที่แล้ว ข้อมูลสถิติระบุว่าอินเดียผลิตยางธรรมชาติประมาณ 60,000 ตันในเดือนกุมภาพันธ์ลดลง 3.2% จากปีก่อน ขณะที่การใช้ยางภายในประเทศเดือนกุมภาพันธ์พุ่งขึ้นแตะ 78,000 ตัน ทั้งนี้สำนักข่าวรอยเตอร์ก็รายงานว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสต็อกยางเซี่ยงไฮ้มีปริมาณ 92,475 ตัน ลดลง 4,165 ตันจากศุกร์ที่แล้ว หรือลดลง 2.1% ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ อธิบดีกรมวิชาการเกษตรเปิดเผยว่า เนื่องจากการซื้อขายยางณตลาดกลางยางพาราแบบวันต่อวัน ราคาเป็นปัจจุบันหรือ Spot Price บางครั้งผู้ขายและผู้ซื้อยางมีความเสี่ยงจากความผันผวนของราคายาง ที่ปรับตัวขึ้นลงอย่างรุนแรงและกระทันหัน จึงได้มอบหมายให้สถาบันวิจัยยาง เร่งขยายระบบตลาดยางแบบข้อตกลงส่งมอบจริง หรือ Physical Forward Market ที่สำนักงานตลาดกลางยางพารานครศรีธรรมราช ซึ่งใช้ในการซื้อขายยางแผ่นรมควันและประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยขยายไปสู่ตลาดกลางยางพาราสงขลา ซึ่งได้เริ่มเปิดให้บริการซื้อขายยางแบบข้อตกลงส่งมอบจริง ตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 เป็นต้นมา มาดูราคาข้าวขาว 5% ล่วงหน้าแบบ Both Option เดือนใกล้ของ AFET สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาปรับตัวลดลง 52 สตางค์ เฉลี่ยอยู่ที่ 12.68 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนราคาข้าวขาว 5% ตลาดขายส่งกรุงเทพ ประกาศโดยกรมการค้าภายในราคาปรับตัวลดลง 80 สตางค์ เฉลี่ยทั้งสัปดาห์อยู่ที่ 12.20 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ข่าวข้าวที่สำคัญในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์ นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเปิดเผยว่าขณะนี้ราคาส่งออกข้าวไทย โดยเฉพาะข้าวขาว 5% มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดต่ำลงกว่า 400 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ซึ่งเป็นราคาปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยลดลงมาเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา 20-30 ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ขณะที่ราคาส่งออกข้าวชนิดเดียวกันของเวียดนาม ก็ปรับลดลงมาเหลือตันละ 370-380 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเช่นกัน ทั้งนี้สาเหตุที่ทำให้ราคาข้าวตลาดโลกปรับตัวลดลง เป็นผลมาจากปริมาณข้าวในตลาดโลกปัจจุบันมีเพิ่มขึ้นเกินกว่าความต้องการบริโภค ทำให้ผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลก มีการเร่งส่งออกข้าวจำนวนมากโดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาลไทยที่มีแผนระบายสต็อกข้าวให้ได้เดือนละ 1 ล้านตัน เพื่อนำเงินมาจ่ายค่าข้าวคืนให้กับชาวนาไทย ส่วนผลผลิตข้าวรอบใหม่ของเวียดนามกำลังทยอยออกสู่ตลาดเช่นกัน ขณะที่อินเดียก็มีสต็อกข้าวภายในประเทศจำนวนมาก จึงส่งผลทางจิตวิทยาให้ราคาข้าวในตลาดโลกปรับตัวลดลงค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ นายสมชาติสร้อยทองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าภายหลังจากการยกเลิกการประมูลข้าวผ่านตลาดซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย หรือ AFET ไปเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2557 กระทรวงพาณิชย์จะมีการเปิดประมูลใหม่อีกครั้งในวันที่ 19 มีนาคม 2557 รายละเอียดติดตามได้จากเว็บไซต์ของอคส.ค่ะ
สำหรับข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำนักงานกสลจะจัดการอบรมและทดสอบหลักสูตรการบริหารและการตลาดธุรกิจการซื้อขายล่วงหน้านะครับรุ่นที่ 1 ประจำปี 2557 นะครับในวันเสาร์ที่ 22 และวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2557 นี้นะครับ ณ โรงแรมวินเซอร์สวีทสุขุมวิท 20 กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกสลนะครับ แล้วก็ต้องการสำรองที่นั่งนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026853250 ต่อ 302 คุณวรดานะครับ แจ้งว่ามาจากรายการ Agri-Futures-Insight นะครับ จะได้รับส่วนลดเป็นพิเศษเลยครับ ต่อไปนะครับ AFET ขอเชิญชวนนักลงทุนนะครับ เข้าฟังการสัมมนาจับทิศทางการลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ในวันเสาร์ที่ 22 มีนาคม 2557 นะครับ เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ณ ห้องบอลรูม 1 โรงแรม The Emerald ถนนรัชดาภิเษกนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ AFET นะครับ หรือว่าโทร 02-263-9888 ครับ
และทั้งหมดนี้คือ Weekly Update สัปดาห์นี้ค่ะ ซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้า มั่นใจ โปร่งใส เป็นธรรม กับสำนักงานก.ส.ล.ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ช่วง Insight สัปดาห์นี้นะครับ เรายังอยู่กับท่านดร.ไพฑูรย์วงศาสุทธิกุลนะครับ นายกสมาคมนายหน้าซื้อขายล่วงหน้านะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของกลยุทธ์การซื้อขายล่วงหน้าครับ ท่านอยู่กับเราตอนนี้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ ในรอบนี้นะครับ พูดถึงเรื่องของกลยุทธ์การซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยครับ ดร.ครับ มัน มีกลยุทธ์ยังไงบ้างที่ให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรใน AFET นะครับผม
ครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องการซื้อขายนะครับแน่นอนเราจะออกรบ
ครับ ครับ
เราก็ต้องมีกลยุทธ์ก่อนนะครับต้องมีการวางแผนว่าจะเทรดยังไง
ครับ ครับ
กลยุทธ์วันนี้เนี่ยผมที่จะนำมาฝากนี่ครับก็จะแบ่งเป็น 3 กลยุทธ์หลักๆนะครับกลยุทธ์ที่1เนี่ยคือการซื้อขายแบบที่ผมเรียกว่า
ครับผม
outright
ครับ
นะครับ outright ก็คือว่าถ้าเกิดคุณมองขึ้นคุณก็ซื้อมองลงคุณก็ขายเพราะอย่าลืมว่าตลาดล่วงหน้าเนี่ยนะครับเราสามารถซื้อก่อนก็ได้หรือขายก่อนก็ได้นะครับได้ทั้งขาขึ้นขาลง
ครับ อืม ครับ ครับ ครับผม
นะครับกลยุทธ์ที่2เนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นการทำ hedging
ครับผม
นะครับหรือว่าการป้องกันความเสี่ยงที่เราเคยได้ยินกันนะครับแล้วก็กลยุทธ์สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเรียกว่าเทรดแบบ
ครับ
spread
ครับ
นะครับ spread ในที่นี้ผมกำลังจะพูดถึงการเทรดไม่ว่าจะเป็น spread ระหว่างเดือนนะครับหรือ calendar spread เราจะเป็นการเทรด
ครับ
spread ระหว่างตลาดของเราตลาด AFET กับตลาดต่างประเทศก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับผม
ครับ
คราวนี้เนี่ยเมื่อมี3อย่างเนี่ยเรามาเจาะกันแต่ละตัวเพื่อความเข้าใจมากขึ้นของท่านผู้ชมนะครับในอันแรกเนี่ยคือ outright เนี่ยครับผมมีลักษณะอะไรหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ outright เนี่ยนะครับก็เป็นการเทรดที่เรียกว่า basic ที่สุดแต่ว่า
ครับ
basic ที่สุดแต่ว่าถ้านักลงทุนเนี่ยต้องมั่นใจที่สุด
ครับ
หมายความว่าถ้าท่านมองว่าตลาดเนี่ยราคาเนี่ยจะขึ้นแน่นอนนะครับก็ง่ายๆเลยเข้าไปถือสถานะซื้อหรือว่า
ครับ
long position
ครับผม
นะครับแล้วพอราคาขึ้นเราก็ไปขายกลับปิดที่ราคาที่สูงกว่าทำกำไรนะครับหรือว่าตรงกันข้ามครับถ้าท่านนักลงทุนบอกว่าราคาไม่ดีลงแน่นอนเลยนะครับเราก็ไปเปิดสถานะ
ครับ ครับ ครับ
short หรือว่าขายไว้ก่อน
ครับ
แล้วพอราคาลงจริงเราก็ไปซื้อปิดสถานะทำกำไรนะครับก็คือ
ครับ
outright เนี่ยสำหรับนักลงทุนที่มีมุมมองที่ชัดเจนว่าขึ้นหรือลง
ครับ
directional view ครับ
ครับผมในเมื่อนักลงทุนนะครับมีมุมมองที่ชัดเจนเนี่ยแต่ว่าเกิด volume ในช่วงนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมากนะครับจะมีผลต่ออ่าน outright ไหมฮะ
ครับการทำ outright เนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างที่ผมเรียนไปคือต้องมั่นใจทิศทาง
ครับ
นะครับ Volume น้อยก็ทำให้เทรดได้น้อยลง ก็ทำกำไรได้ไม่กี่สัญญานะครับแต่ก็ไม่เป็นผลกับการที่ว่าท่านมีมุมมองขึ้นหรือลง
อืม ครับผม
ท่านสามารถปฏิบัติ take position ได้ทันที แต่สำหรับนักลงทุนนะครับที่อาจจะคิดว่าการเทรด
ครับผม
outright เนี่ยมันยาก
ครับ
เพราะผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะขึ้นหรือจะลง
ครับ
มันก็มีกลยุทธ์แบบอื่นนะครับที่พอจะทำกำไรแบบที่เรียกว่าลดความเสี่ยงลงมาหน่อย
ครับ ครับ
นะครับ อย่างที่2เนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำนะครับที่เกริ่นไปแล้วคือเรื่องของการทำ
ครับ
hedging
ครับผม
นะครับ hedging เนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าไม่ได้กะที่จะเข้ามาในตลาดเพื่อที่จะ take directional view หรือว่ามุมมองทางด้านทิศทางราคาโดยตรง
ครับผม
แต่ว่าอาจจะเป็นนะครับสมมติว่าท่านนักลงทุนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเกษตรกรชาวสวนยาง
ครับ
นะครับพูดง่ายๆคือว่ามีสวนยางอยู่
ครับ
สวนยางก็แปลว่าท่านจะมีผลผลิตยางออกมาเรื่อยๆ
ครับผม
ถ้าท่านมีสวนยางมีผลผลิตยาง ท่านอยากให้ราคาขึ้นหรือลงครับ
ขึ้น
อยากให้ขึ้นถูกไหมครับเพราะถ้าขึ้นเนี่ยผลผลิตที่ออกมาก็ขายได้ราคาดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ ก็แปลว่าผมจะเรียกว่าท่านเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอยู่ฝั่ง long โดยธรรมชาติ
ครับ
ก็คือว่าท่านอยากให้ราคาขึ้นนะครับฝั่ง long โดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการทำ hedging เนี่ยท่านสามารถเข้ามาใช้กลไกของตลาดล่วงหน้านะครับ โดยการทำตรงข้ามครับ
ครับผม
ก็คือว่าถ้าท่านมีสวนยางท่านอยากให้ราคาขึ้น
ครับ
ท่านทำตรงข้ามเลยครับ คือท่านเปิดสถานะ short เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับเพราะว่าสมมตินะครับถ้าราคาขึ้นไปจริง
อืม ครับ
ๆ
ครับ
ท่านเปิดสถานะ short ในตลาดล่วงหน้านะครับ ท่านอาจจะขาดทุนจากตลาดล่วงหน้า แต่ท่านจะได้กำไรจาก
ครับผม
ผลผลิตยางที่ท่านเอาไปขายตลาดได้สูงขึ้นอันนี้ก็คือเป็นการ
ครับ
offset position กันทำตรงข้ามกับสิ่งที่ท่านมี
ครับ
นะครับ แต่ตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดท่านเกิดไม่ใช่ชาวสวนยาง ไม่ใช่ผู้ที่มีผลผลิตอยู่ในมือ
ครับ
ท่านเกิดเป็น ผู้ใช้บ้าง
ครับผม
นะครับเป็นผู้ผลิตล้อยางหรือเป็นโรงงานยางนะครับ
ครับ
ท่านชอบให้ราคาขึ้นหรือลงครับ
ก็ต้องลงครับ
ลงเพราะจะได้ซื้อของเข้ามาผลิตได้ถูกลงถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้แปลว่าโดยธรรมชาติแล้วท่านอยู่ฝั่ง short อยู่
ครับ
นะครับ ท่านชอบให้ราคาลง ท่านก็เข้ามาตลาดล่วงหน้าทำการ hedging โดยการทำตรงข้ามกับที่ท่านมีก็คือเปิดสัญญาซื้อ
ครับ
นะครับ ถ้าราคาขึ้นท่านกำไรจากสัญญาล่วงหน้าที่เปิด hedging เอาไว้
ครับผม
แต่ท่านอาจจะต้องไปซื้อของต้นทุนแพงขึ้นในตลาดเพื่อมาผลิต มันก็จะ offset กันนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นแทคติกการเทรดนะครับ
อืม
กลวิธีแบบที่ 2 เขาเรียกว่า hedging ครับ
ครับผมและในส่วนแบบที่3ล่ะครับ
แบบที่ 3 ที่ผมเกริ่นไปก็คือการทำ spread นะครับการทำ
ครับ
spread นะครับผมจะพูดถึง 2 แบบ แบบแรกคือ calendar spread นะครับ อันนี้ก็จะความเสี่ยงต่ำลงมากับการทำ outright แน่นอนเพราะว่า
ครับผม
ท่านจะถือ 2 สัญญาครับ
อืม
calendar spread ก็คือท่านมองว่า สัญญาล่วงหน้าเนี่ยนะครับ มันมีวันหมดอายุถูกไหมครับ
ครับผม
ซึ่งมันก็จะมีซีรีส์ของมันที่หมดอายุไม่เท่ากันสำหรับ AFET นี่ก็ไปข้างหน้า
ครับ
7 ซีรีส์นะครับ ระหว่างสัญญาจะห่างกัน 1 เดือน
ครับผม
นะครับ สัญญาที่ห่างกัน 1 เดือนเนี่ยปกติมันก็จะมี gap ของราคาถูกไหมครับ
ครับ
ถามว่า gap ของราคาเนี่ยมันมายังไง นะครับ คิดง่ายคือว่าถ้าผมถือสัญญาซื้อของเดือนนี้อยู่
ครับ
นะครับ สัญญาเดือนนี้เนี่ยโดยธรรมชาติมาแล้วเนี่ยนะครับ โดยปกติก็ควรจะถูกกว่าสัญญาเดือนถัดไป
ครับผม
เพราะเหตุผลที่ว่าถ้าผม จะถือยางเดือนนี้เพื่อไปส่งเดือนหน้าเนี่ยผมต้องมีต้นทุนเรื่องของดอกเบี้ยในการที่จะเอาเงินไปซื้อยางมาเก็บเอาไว้
ครับผม
แต่ที่ผมพูดว่าซื้อยางมาเก็บใช่ไหมครับนอกจากต้นทุนดอกเบี้ยแล้วก็จะมีต้นทุนของค่าจัดเก็บอีก
ครับ ครับ
นะครับพวกนี้จะเรียกว่า cost of carry นะครับก็คือเป็นการที่จะ carry ยางจากเดือนนี้ไปเดือนถัดไป
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่า spread ระหว่างเดือนของสัญญาเนี่ยครับมันควรจะอยู่เท่าไหร่นักลงทุนก็พอที่จะคาดคะเนได้โดยดูว่าต้นทุนในการที่จะเก็บยางไปเดือนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
โดยสถิติแล้วเนี่ยถ้ามองไปในอดีตเนี่ยนะครับฤดูกาลปกติเนี่ยก็น่าจะอยู่สักประมาณสัก 30-50 สตางค์
ครับผม
นะครับถ้าเราก็จะมี benchmark แล้วว่านักลงทุนที่จะเข้ามาทำ spread trading ระหว่างเดือนเนี่ย
ครับ
ก็จะมองว่าเอ๊ะถ้าสัญญาระหว่างเดือนนะครับโดยปกตินะครับ ถ้ามันกว้างกว่าหรือแคบกว่าที่ผมบอก 30-50 สตางค์เนี่ย
ครับ
มันก็จะมีโอกาสในการที่จะถือซื้อเดือนหนึ่งแล้วขายอีกเดือนหนึ่งเพื่อที่จะหวังว่า spread เนี่ยมันจะกลับเข้ามาในแบบที่มันเคยเป็น
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นการเทรดแบบ calendar spread ระหว่างเดือน นะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าเมื่อเราถือซื้อเดือนหนึ่งขายเดือนหนึ่งเนี่ยความเสี่ยงมันจะลดลง
ครับ ครับ
ไม่เหมือนการทำ outright ที่ถือซื้ออย่างเดียวหรือขายอย่างเดียว
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์การทำ spread แบบแรกคือ calendar spread
ครับผม
นะครับแต่ทีนี้ยังมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือเป็นการทำ spread ระหว่างตลาดนะครับกล่าวก็คือว่า
อืม ครับ
เราเทรด AFET ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ตลาดซื้อขายล่วงหน้ายางเนี่ยมีอยู่ที่ต่างประเทศด้วย ถ้านักลงทุนที่สามารถเทรด 2 ตลาดได้นะครับ
ครับ
ก็จะดูได้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ราคายางที่ AFET กับยกตัวอย่างยางที่สิงคโปร์หรือที่ญี่ปุ่น
ครับ
มีความต่างเหลื่อมล้ำกันเยอะเนี่ยนักลงทุนก็สามารถเข้าไปซื้อตัวที่ถูกขายตัวที่แพง ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับอันนี้ที่เขาเรียกกันว่า
ครับ
arbitrage ใช่ไหมครับ
arbitrage ถูกต้องครับ
อ๋อตอนนี้เนี่ยนักลงทุนไทยเนี่ยครับสามารถเข้าไปซื้อทั้งสองตลาดได้หรือยังอะครับตอนนี้
ก็จริงๆแล้วก็มีวิธีนะครับที่นักลงทุนไทยเนี่ยสามารถเปิดบัญชีซื้อขายในต่างประเทศได้นะครับก็กล่าวก็คือว่าเทรดได้ครับระหว่าง
ครับ ครับผม
2 ตลาดครับ
แล้วก็มีเพิ่มเติมมาพอดีมีคนเคยถามมาทาง แฟนเพจของรายการครับเรื่องว่าเมื่อไหร่ตลาดล่วงหน้าเนี่ยจะมีเรื่องของ cash settlement นะครับผมอย่างนี้เนี่ยคือว่ามันมีความแตกต่างอะไรทางด้านรายละเอียดบ้างไหมครับกับปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ครับตอนนี้
อืม ครับต้องเรียนว่าคำว่า cash settlement ก็คือว่าพอซื้อขายกันแล้วในตลาดล่วงหน้านะครับไม่มีการส่งมอบรับมอบแต่ว่าให้คิดส่วนต่างของราคาเป็นกำไรขาดทุนกันไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับถามว่านักลงทุนเนี่ยอยากจะเข้ามาเทรดแต่กลัวการส่งมอบรับมอบเพราะว่าไม่มียางอาจจะไม่ใช่นักลงทุนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยางเป็นนักเก็งกำไรนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับจริงๆแล้วเนี่ยตลาดปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าซื้อขายกันจะเห็นได้ชัดว่าสัญญาที่
ครับ ครับผม
active ที่สุดมี volume เยอะสุดเนี่ยจะอยู่ที่เดือนไกลสุด
ครับ ครับผม
นะครับนั่นแปลว่าถ้านักลงทุนเข้ามาซื้อขายเนี่ยก็อยากจะซื้อขายเดือนไกลสุดอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ก็จะมีเวลาประมาณ 5-6 เดือนที่จะถือสัญญานะครับจนกว่าต้องรับมอบส่งมอบ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าณปัจจุบันจำเป็นต้องเป็น cash settle ไหมปัจจุบันนี้ถ้านักลงทุนเข้ามาซื้อขายเดือนไกลนะครับ
ครับ
แล้วก็เทรดไปสัก 2-3 เดือนก็คงจะปิด position ไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับไม่ได้ทำ physical settle อยู่ดี นะครับก็เหมือนกับการทำ
อืมครับ
cash settle ไปโดยตัวแต่เราทำเอง
ครับ
นะครับโดยไม่ต้องใช้สัญญา
ครับผมได้ครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณดรไพฑูรย์มากนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของข้อควรระวังในการเข้ามาซื้อขายใน
ครับผม
AFET กันบ้างแล้วนะครับยังไงขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ และนี่คือช่วง Insight สัปดาห์นี้ครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับข้อมูลในการกำกับการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าโดยสำนักงานกสลนะครับรวมไปถึงกลยุทธ์ในการเข้ามาเก็งกำไรในตลาด AFET นะครับเรียกว่าได้รับข้อมูลกันไปเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านใดนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าต้องการรับชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปคลิกไลค์ได้ที่แฟนเพจของรายการใน Facebook ได้เลยนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าพบกันครับกับรายการ Agri-Futures-Insight ครับสวัสดีครับ